สวัสดีค่ะ วันนี้ซีจะมาแนะนำท่า bodyweight ทั้งหมด เก้า ท่าค่ะ
อี พี นี้เป็น อี พี ที่เกี่ยวกับ bodyweight เนาะ
ใช่
จากคลิปที่แล้วเราทำ static stretching เนาะ
อือฮึ
อี พี นี้เรามีทั้งหมด เก้า ท่าด้วยกันเกี่ยวกับ bodyweight นะครับ
ค่ะ
จริงๆมันมีมากกว่านี้ถูกไหม
ใช่ มันมีมากกว่านี้เยอะมากค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้คือน้องซียกตัวอย่างที่น้องซีเคยสอน
อืม
แล้วก็ทำอยู่เป็นประจำถูกไหม
อ่าค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า bodyweight คืออะไร
ครับ
bodyweight ก็คือการใช้น้ำหนักตัวของเราบวกกับแรงโน้มถ่วงเป็นแรงต้านในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งเราเสริมสร้างความแข็งแรงใช่ไหม มันก็จะทำให้ฟอร์มการวิ่งของเราดีขึ้น
อืม
สามารถแบบส่งแรงในการวิ่งได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสอนตั้งแต่ท่าแรกเลยเนาะ
ค่ะ
โอเค ท่าแรกเป็นท่าอะไรเอ่ย
ท่าแรกคือท่า leg lunge ค่ะ ท่านี้มีประโยชน์มากกับการวิ่งค่ะ ก็คือมันจะใช้กล้ามเนื้อส่วนต้นขาแล้วก็สะโพกค่ะ
ครับผม
ก้าวขาไปด้านหน้าและย่อตัวลง เข่าไม่เลยปลายเท้าค่ะ
ครับ
อ่ะ แล้วก็ขึ้นมา เปลี่ยนข้าง ท่านี้ก็จะใช้กล้ามเนื้อในกลุ่มของสะโพกแล้วก็ต้นขาค่ะ
ท่าถัดไปครับเป็นท่าอะไรเอ่ยชื่อ
ท่าต่อไปคือท่าสควอตค่ะ อ่ะ หลายคนคุ้นเคยกับท่านี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ใช่น่าจะง่ายหน่อย อ่ะ วิธีการทำ
เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายทำให้ถูกต้องยากมากใช่
อ่ะ <laughs> โอเค
วิธีง่ายๆก็คือให้เราจินตนาการเหมือนเรากำลังจะนั่งลงไปที่เก้าอี้ แยกขาความกว้างประมาณเท่าหัวไหล่ ยืนให้มั่นคง ลงน้ำหนักที่ขาทั้งสองข้างให้เท่ากัน หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า เสร็จแล้วก็ขึ้นมา อ่า ท่านี้จะใช้กล้ามเนื้อกลุ่มของสะโพกแล้วก็ต้นขา แต่ว่าให้เราเน้นไปที่สะโพก
อืม
ออกแรงจากสะโพกค่ะ
หลังต้องตรงให้มากที่สุดใช่ไหม
ใช่ หลังตรงไม่แอน
อืม ครับผม
แล้วก็ไม่งอด้วย ท่าที่สามก็คือท่าเขย่งค่ะ
อ่า
อ่า ก็คือการเขย่งปลายเท้าขึ้นมาให้สุดแล้วก็ลง ขึ้นลงอย่างนี้ค่ะ ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อบริเวณน่อง ท่านี้เราก็ทำสิบครั้งสามเซตเหมือนกันค่ะ
ทำแล้วได้อะไรมั่งท่านี้
ท่านี้ได้กล้ามเนื้อบริเวณน่อง
ท่าต่อไปครับ
อ่า ท่าต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นการ
นอน
ใช่ เป็นท่านั่งแล้วก็ท่านอนบ้างค่ะ
อ่า ใครมีเสื่อก็ใช้เสื่อ
อืม
หรือว่าพื้นบ้านใครเย็นก็ใช้พื้นบ้านได้เลยนะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
โอเคมา ท่าแรกเกี่ยวกับการนอน
ใช่ ท่าแรกนอนก่อนเลย เมื่อกี้เรายืนมาเหนื่อยๆแล้วนอนซะหน่อย
ครับ อ่า โอเค
<laughs> โอเค เป็นนอนคว่ำนะคะ
ครับ
ท่านี้คือท่า back up ชูมือไปข้างหน้า ยกลำตัวขึ้นทั้งแขนทั้งขาเลย
ท่านี้ช่วยอะไรเอ่ย
ท่านี้ฝึกความแข็งแรงกับของกล้ามเนื้อหลัง
ครับ
มีความสำคัญเหมือนกันตอนเราวิ่ง เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อแกนแกนกลางลำตัวด้วย ใช่ ทำสิบครั้งสามเซตเหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นท่ากางสะโพก ท่านี้ก็มีความสำคัญมาก เพราะว่าเราจะบริหารกล้ามเนื้อบริเวณสะโพก
ครับ
ท่านี้แล้วเราใช้สะโพกในการวิ่งเยอะมาก
อืม
เช่นในการยกเข่านั่นเองค่ะ
ครับ
ท่านี้ทำโดยการกางขาขึ้น ให้หัวเข่าขนานกับสะโพก
อา
และลงช้าๆ
คือตั้งฉากให้ได้มากที่สุดถูก่ไหม?
ใช
โอเค
หัวเข่ากับข้อเท้าอยู่ในระนาบเดียวกัน
อือฮึ
ซีทำอยู่ในระนาบเดียวกันหรือเปล่าคะ
ทำอยู่ครับ <laughs> โอเค
โอเค แสดงว่าทำถูกต้องแล้วค่ะ
ทำอย่างงี้ สิบ ครั้งถูกไหม?
ทำอย่างนี้ข้างละสิบครั้งสามเซตค่ะ
โอเค ท่าถัดไปครับ
อ่ะ เหนื่อยแล้วกลับไปนอนซะหน่อยท่าแพลงค์
อา
ท่านี้ก็เป็นท่าที่มีประโยชน์มากเหมือนกันค่ะ ท่านี้ได้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวค่ะ อ่ะ เราต้องยกลำตัวขึ้น ให้ลำตัวอยู่ในระนาบเดียวกัน ไม่ยกสะโพกขึ้น หรือว่าแอนตัวลงอย่างนี้
อืม
ให้อยู่ในระนาบเดียวกันแบบนี้ค่ะ เกร็งบริเวณลำตัว สำหรับใครที่ฝึกใหม่ๆก็สามารถเริ่มที่เวลาน้อยๆได้ แล้วพอเราเริ่มรู้สึกสบายขึ้น เราก็ลองเพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อา ทั้งหมดกี่เซตเอ่ย?
สามเซตเหมือนกัน
สาม เซตเหมือนกันทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่
โอเค อ่าท่าถัดไปครับ
โอเค ท่าถัดไปเป็นท่า side plank ค่ะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อ อ่า ลำตัวด้านข้าง นอนให้ลำตัวอยู่เป็นเส้นตรงนะคะเอาแขนยันไว้
ครับ อืม
ยกตัวขึ้น เกร็งลำตัวไว้ พยายามให้ลำตัวอยู่ในระนาบเดียวกัน
ครับ
ไม่ต่ำหรือว่าสูงจนเกินไป
อืม
ท่านี้สามารถทำให้ advance ขึ้นได้ด้วยนะคะ โดยการ
ทำยังไงเอ่ย?
ชูแขนและชูขาขึ้น
อ๋อ
อ่า
อ๋อ มันจะยากขึ้น
ใช
อ่า
มันก็จะต้องเกร็งมากขึ้นนั่นเอง
โอเค
แต่สมมติใครที่เพิ่งเริ่มแบบซีเนี่ย เอาแบบนี้ก่อนค่ะ
อา
<laughs> ท่าต่อไปค่ะ จะบริหารบริเวณลำตัวด้านหน้าหรือว่าหน้าท้องของเรานี่เอง
ครับ
ง่ายๆเลยก็คือการซิทอัพ เริ่มจากการนั่งชันเข่าค่ะ นอนหงายลงไป ประสานมือไว้ที่หน้าอก ตอนที่เรายกตัวขึ้นหายใจออกนะคะ
อา
พยายามกดส้นเท้าลงกับพื้น ไม่ยกเท้าขึ้น มือก็อยู่ประสานอยู่ที่อกตลอด ไม่แบบ ไม่แบบพยายามช่วยอย่างนี้นะ
โอเค
โอเค พร้อมไปเลย
เวลาทิ้งตัวลงมาก็หายใจออกถูกไหม หรือหายใจเข้าวะ?
ทิ้งตัวลงมาหายใจเข้า ตอนออกแรงหายใจออก
โอเค
เฮ้
โอเค ตัวนี้ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องถูกไหมแต่บางคนน่ะพี่เห็นว่าบางคนเขาก็เอามือไว้ตรงท้ายทอยก็ได้ถูกไหม?
ใช่ค่ะ อืม อ่าใช่ ใช่ค่ะ ได้หลายอย่างตรงท้ายทอยจะแบบเหมือนถ่วงเรามากกว่ามันจะหนักขึ้น
อืม อ๋อ
เพราะว่าคานมันแบบ
อา อ่า
ใหญ่กว่าอ่า
โอเค
ใช่
อ่าท่าสุดท้ายครับ push up
มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะเป็นท่า
ครับ
push up ก็คือการดันพื้นนั่นเอง
แต่ละคนอาจจะรู้แหละว่ามันทำยังไง
อ่า
แต่ว่าวิธีที่ถูกต้องเป็นยังไงเอ่ย
อ่าโอเค เริ่มจากนอนนอนลงไปก่อนเลย ชันแขนขึ้นความกว้างพอประมาณนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ดันตัวขึ้น ให้ลำตัวอยู่ในระนาบเดียวกัน
อ่า
เกร็งลำตัวไว้ด้วย
ตลอดเลยถูกไหม
ใช่ ท่านี้นอกจากได้กล้ามเนื้ออกแขนแล้ว เราก็ได้ลำตัวด้วย เพราะเราก็ต้องเกร็งมันไว้เหมือนกัน
ครับ
ท่านี้ก็ทำสิบครั้งสามเซตเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ โอเคก็ประมาณเท่านี้เกี่ยวกับการ
อืม
bodyweight
ค่ะ
ที่น้องซีทำเป็นประจำ
อืม
แล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะ
ซีมีข้อควรระวังนิดนึงก็คือ ตอนที่เราทำเนี่ย เราต้องพยายามโฟกัสกล้ามเนื้อให้ถูกจุด
ครับ
ไม่งั้นสิ่งที่เราทำก็จะไม่มีประโยชน์เลย
อืม การโฟกัสนี่คือการเกร็งถูกไหม
อืม ใช่
อืมอืมอืมครับ
แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราเล่นกล้ามเนื้อบริเวณไหนอยู่ส่วนไหนอยู่นั่นเองค่ะ
ครับผม
แล้วก็เรื่องการหายใจตอนเราออกแรงให้หายใจออก
อืม
และหายใจเข้าตอนที่แบบเราผ่อนแรง
พี่อยากรู้ว่าไอ
ค่ะ
การ bodyweight เนี่ย
อือฮึ
สัปดาห์หนึ่งเนี่ย มันจะต้องทำกี่วัน
ซีคิดว่านะคะ อย่างน้อยวันเว้นวันก็ดีค่ะ
ปกติคือซีก็ทำวันเว้นวันหรือว่าทุกวัน
ใช่ เออจริงๆ body weight ส่วนตัวซีสามารถทำได้ทุกวันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น
อืม
weight ที่แบบใช้ machine ใช้เครื่องอะไรเงี้ยซีเล่นวันเว้นวัน
อ่าโอเค
ใช่
โอเค ก็ฝากการ bodyweight ที่น้องซีสอนไปทั้งหมดด้วยนะ
ค่ะ
อี พี ถัดไปจะเป็นน้องซีหรือเปล่ารอติดตามแล้วกันอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
หรืออาจจะเป็นพี่แบงค์ก็รอติดตามนะครับผม
อ่า อยากดูซีหรือพี่แบงค์คอมเมนต์ได้นะคะ
อ่าแต่คนน่าจะอยากดูน้องซีมากกว่านะ
อ่า ก็ต้องดูที่คอมเมนต์แล้วค่ะ
<laughs> โอเค ฝากไปด้วยนะครับกับการ bodyweight นะครับผมสำหรับอี
ค่ะ
พี นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ